นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์และภริยาทูตานุทูตและบุคคลสำคัญถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ศาลาว่าการพระราชวังในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันมีคณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมลงนามแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอาทินายลี เซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์และภริยามิสเคลลี่แม็กซาเมนผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา นายเชวังโชเพลดอจิเอกอัครราชทูตอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทยคณะกงสุลกิตติมศักดิ์ต่างประเทศประจำประเทศไทย 23 ประเทศ ขณะที่เว็บไซต์เอเชียวันของสิงคโปร์รายงานภารกิจนายกรัฐมนตรีลี เซียนลุงและภริยาเดินทางเยือนประเทศไทยร่วมถวายสักการะพระบรมศพเมื่อวานนี้พร้อมทั้งวางพวงมาลาแสดงความอาลัยและยังได้ลงนามในสมุดแสดงความไว้อาลัยด้วย โดยก่อนหน้านี้เมื่อ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีลี เซียนลุงได้เดินทางเข้าสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสิงคโปร์เพื่อถวายสักการะแสดงความอาลัยขณะที่ชาวไทยในสิงคโปร์รวมถึงชาวสิงคโปร์บางส่วนต่างก็ร่วมแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชภายในสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสิงคโปร์อย่างมากมายด้วย